หนังสือเชื่อหรือไม่ของสุนิรินทร์ จิระไตรภพ ให้เสียงอ่านโดยสาระธรรม ตอน นิมิตคือความจริง หลังจากที่ดิฉันได้เคยไปบ้านสายลมมาแล้วครั้งหนึ่ง ต่อมาไม่นานดิฉันก็นัดกับลุงทองสุขให้พาไปวัดท่าซุง ก่อนไปได้มีการจัดเตรียมเครื่องสังฆทานไปถวายพระด้วย รวม5ชุด เพราะไม่เคยทราบมาก่อนว่าทางวัดได้จัดเตรียมไว้บริการญาติโยมแล้ว เป็นแบบผาติกรรม ดิฉันตั้งใจว่าจะไปค้างที่วัดสักคืนหนึ่ง โดยจัดกระเป๋าเสื้อผ้าไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนั้นเรา3คนประกอบด้วย ลุงทองสุข ดิฉันและญาติผู้หญิงอีกคน เดินทางมุ่งหน้าไปวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ตลอดการเดินทางราบรื่นดีมาก ท้องฟ้าปิดตลอดทั้งวัน ตั้งแต่ตอนเช้าก่อนเดินทางออกจากกรุงเทพ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อมาถึงวัด ดิฉันถามหาเจ้าอาวาสจากหลวงตารูปหนึ่ง ซึ่งกำลังกวาดลานวัดอยู่ เพราะจะถวายของกับท่านเจ้าอาวาสโดยตรง พอเจ้าอาวาสเดินเข้ามาในศาลา หลวงตารูปนั้นจึงแนะนำว่า องค์นี้แหละเจ้าอาวาส ชื่อหลวงพี่นัน ดิฉันหันไปมองพร้อมกับพูดขึ้นว่า ไม่ใช่องค์นี้ ที่ดิฉันเห็นที่บ้านสายลมเมื่อหลายวันก่อน เป็นพระหนุ่มมาก อายุราวๆ30เศษเท่านั้น ดูรูปงามผิวพรรณผุดผ่อง เหลืองอร่ามไปทั้งตัว แต่องค์นี้ผิวคล้ำดำแดง อายุราว40เศษ ไม่เหมือนกันเลย หลวงตาบอกว่า ก็มีอยู่องค์เดียวนี่แหละ เจ้าอาวาสถ้าไม่ใช่ อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นองค์ไหน พูดจบท่านก็เดินไปกวาดที่อื่นต่อ หลังจากถวายสังฆทานเสร็จแล้ว เรา3คนพากันเดินเที่ยวชมวัดโดยรอบ นับว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาสัมผัสวัดนี้ ได้เห็นสิ่งที่หลวงพ่อสร้างไว้มากมาย จนสุดจะพรรณนาได้ วันนี้ดิฉันไม่มีอะไรจะสงสัยอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่ดิฉันเห็นในตอนแรก ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำมาโปรดถึงที่บ้าน มันไม่ใช่ความฝัน แต่เกิดจากนิมิตของหลวงพ่อที่เมตตาโดยตรง ทุกสิ่งทุกอย่างตรงกับในนิมิตไม่มีผิดเพี้ยน เหมือนกับที่ดิฉันมายืนอยู่เองทั้งกายเนื้อณขณะนี้ ต่อมาจึงได้ทราบภายหลังว่านี่เป็นศาลาเรือนไม้ริมแม่น้ำสแกกรัง และสถานที่ประดิษฐานศพหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คือวิหาร100 เมตร จะว่าไปแล้ว เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวดิฉันเอง มันเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง จะต่างกันก็ตรงที่ บัดนี้ศพหลวงพ่ออยู่ในโลงแก้วแล้วเท่านั้น
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
เนื่องจากวันที่เราไปเป็นวันธรรมดา ไม่ค่อยมีผู้คนมากนัก กอบกับวัดท่าซุงออกจากกว้างขวางใหญ่โต จึงทำให้ดูค่อนข้างเงียบเหงาวังเวง ดังที่ตั้งใจไว้ แต่แรกว่าจะค้างคืนสักคืน ดิฉันเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาไม่ค้างแล้ว จึงชวนลุงทองสุขกลับบ้าน แกก็ไม่ขัดข้อง พอตั้งท่าจะกลับเท่านั้น จู่ๆทันใดฟ้าก็เกิดปิด มีเมฆดำครึ้มลอยดำทะมึนมาแต่ไกล ฝนเทตกลงมาอย่างหนัก จนน้ำฝนท่วมเจิ่งนองไปทั่วบริเวณวัด ไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดง่ายๆ เวลาก็ใกล้จะค่ำลงทุกที เราสามคนเลยตัดสินใจค้างที่วัดตามเดิม โดยเจ้าหน้าที่ของวัดมาดูแลเรื่องห้องพักให้เป็นอย่างดี กลับมาที่กรุงเทพดิฉันได้รับการแนะนำจากลุงทองสุข ให้รู้จักกับคุณแดง ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องสะใภ้แก และเป็นศิษย์ก้นกุฏิรุ่นแรกๆของหลวงพ่อในสมัยนั้น ได้ติดตามรับใช้หลวงพ่อมาจนถึงวาระสุดท้ายที่ท่านละสังขาร คุณแดงพอจะทราบเรื่องราวของดิฉันมาบ้างแล้ว จากคำบอกเล่าของลุงทองสุข ครั้งแรกที่ไปบ้านสายลมก็ดี หรือไปวัดท่าซุงก็ดี ดิฉันยอมรับว่ายังไม่ค่อยซึมซับอะไรมากนัก หรือเป็นเพราะยังใหม่อยู่ คุณแดงนัดดิฉันไปที่บ้านสายลมเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้จะหาครูฝึกมโนมยิทธิให้ ช่วยฝึกดิฉันแบบตัวต่อตัว แต่ก็ไม่สำเร็จอีก ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด ครูจึงไม่สามารถฝึกให้ดิฉันได้ ดูราวกับว่าเราจะไม่ถูกจริตกันหรืออย่างไร ในอดีตชาติเราคงไม่ใช่คู่ปรับกันมาก่อน ก็อาจเป็นได้ จึงสงเคราะห์กันไม่สำเร็จ ดังนั้นดิฉันจึงซื้อหนังสือสวดมนต์ของทางวัดไปหนึ่งเล่ม เพราะท้ายเล่มจะมีคำสมาทานพระกรรมฐานอยู่ด้วย ดิฉันจึงต้องช่วยเหลือตนเองก่อนที่จะให้ผู้อื่นมาช่วย ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ